หนังเรื่องนี้ใช่หนังที่จะเหมาะกับทุกคน ถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ คุณก็จะงงเลย David Fincher ไม่เคย compromise และไม่ได้รักทุกคน all the same
Mank.
คลิปนี้เหมือนเป็นเศษขนมปังที่โรยไว้ให้ระหว่างทาง เพื่อที่จะชี้นำให้คุณไปให้ถูกว่าจะต้องเดินไปทางไหน
This is a business where the buyer gets nothing for his money but a memory. What he bought still belongs to the man who sold it. That's the real magic of the movies, and don't let anybody tell you different.
จะเป็นเรื่องของคนเขียนบทที่ตกอับ Orson Welles เป็นผู้กำกับหนุ่มไฟแรงอายุ 24 ปีที่ค่ายหนังให้สิทธิ์ขาดในการตัดสินใจทุกอย่าง ไปจ้าง Mank ให้เขียนบทหนังเรื่องใหม่ให้หน่อย ต้องเขียนบทให้เสร็จภายใน 60 วัน ตามคำสั่งของ Orson Welles จะเป็นหนังที่เฉพาะกลุ่มมาก ตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นหนังที่ดำเนินเรื่องแบบฉับไว ปุบปับปุบปับ ตามสไตล์หนังแบบเข้มๆ แต่นี้คือเหมือนเป็นหนังที่กล่อมให้หลับอ่ะ มันเหมือนมีพลังงานลึกลับ อย่างที่บางคนฟังเสียงฝนแล้วหลับอ่ะ เสียงในหนังเรื่องนี้มันจะเป็นโทนนั้นอ่ะ มันจะเป็นเสียงแบบเสียงเย็นๆ เสียงพูด monotone ที่แบบเนิบเป็นโทนเดียว แล้วถ้าเกิดคุณดูแล้วสภาพร่างกายไม่พร้อม เชื่อว่าน่าจะใช้เวลา มากกว่า1รอบในการดูหนังเรื่องนี้
Mank. Mank. Mr. Mankiewicz.
ที่คุณต้องเข้าใจก็คือตัวละครสภาพสังคม แล้วก็ความบาดหมางระหว่าง Mank กับ Orson Welles ถ้า ไม่รู้อาจจะทำให้เสียอรรถรสถ้ารู้เราดูหนังสนุกมากขึ้น เพราะเราจะไม่ถูกปล่อยเกาะ อย่างแรกเลยเนี่ย Citizen Kane กำกับโดย Orson Welles หนังฉายปี 1941 หนังได้ชิงรางวัล Academy Award 9 สาขา แต่สาขาเดียวที่ชนะเป็นสาขาบทดั้งเดิมยอดเยี่ยม
My acceptance speech might have been.
นั่นก็คือสาขาที่ Orson Welles ชนะร่วมกับ Mank และหลังจากนั้นมันก็จะมีความบาดหมางเรื่องของเครดิตการเขียนบท Orson Welles บอกว่า Mank ถ้าคุณเขียนเรื่องนี้ คุณต้องไม่เอาเครดิต แต่สุดท้ายแล้ว Mank กลับมองว่าอันเนี้ยคืองาน masterpiece ถ้าไม่เอาเครดิตก็ไม่ได้ ก็ต้องต่อสู้กันจนถึงที่สุดอะจนได้เครดิตมา ถึงแม้ว่ามันจะต้องแลกด้วยทุกอย่างก็ตาม
That's just what we need in Susan Lee's Kane. An act of purging violence.
หลังจาก Mank เสียชีวิตก็จะมีบทความที่ถูกเขียนขึ้นมา บอกว่า Orson Welles เนี่ยแท้จริงแล้วเป็นคนลวงโลก Orson Welles ไม่ได้มีส่วนร่วมในการเขียนบทเลย จากปากที่สัมภาษณ์ริต้าอเล็กซานเดอร์เลขาของ Mank ที่เป็นคนพิมพ์บทให้ Mank ในหนัง ทางด้านของ Orson Welles ก็กลับมาแย้งว่า Mank เขียนก็จริง แต่ draft 2 draft 3หรือการปรับแก้บท ก็เป็นส่วนร่วมของ Orson Welles อยู่ดี ถึงแม้ว่า Mank จะเขียนบททั้งหมด แต่การที่จะแปลง dialogue ออกมาเป็นภาพ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของผู้กำกับ ยกตัวอย่างซีนที่ใช้ภาษาภาพในการเล่าเรื่อง ถ้าเป็นซีนกินข้าวธรรมดาอาจจะพูดกันยืดยาว แต่ออสันเวลกลับมาแปลงให้มันเป็นแค่1ช็อตเป็นระยะห่างของคน2คน อันนี้ก็เล่าเรื่องว่าคน2คนมีความห่างเหินกัน อันนี้คือสิ่งที่ฝั่งออสันเวลโต้แย้งมา อย่างไรก็ตามพอเข้าใจแล้วว่าสองคนเนี้ยบาดหมางกันไม่เผาผีกัน อีกเรื่องที่ต้องเข้าใจก็คือในปี 1930 สภาวะเศรษฐกิจอเมริกาตกต่ำเนื่องจากมีเหตุการณ์ The Great Depression ประสบปัญหาทางด้านการเงินทางด้านเศรษฐกิจ แล้วค่ายหนังก็ต้องมาแก้ปัญหาว่าจะทำยังไงให้คนเข้าโรงหนังมากขึ้น นั่นก็ทำให้วงการอุตสาหกรรมภาพยนตร์อเมริกาในยุคนั้น เกิดจุดเปลี่ยน เพราะว่าในยุคก่อน 1930 เนี่ยเป็นหนังเงียบ พอหนังเงียบไม่เป็นที่นิยม จะทำยังไงก็คือจะต้องเอาหนังเสียงเข้ามา เพราะว่าหนังเสียงเนี่ยก็จะทำให้คนอินไปกับ ภาพมากขึ้นแล้วเรื่องก็จะดำเนินไปด้วย dialogue และอาชีพคนเขียนบทในยุคนั้นก็กลายเป็นที่ต้องการของตลาด และทำให้ Mank ได้เป็นรู้จักคนใหญ่คนโตในวงการทำให้ Mank ไป คบค้าสมาคมกับรุ่นใหญ่เจ้าพ่อสื่อวิลเลียมรูดอล์ฟเฮิร์ส ซึ่งคนเนี้ยเป็นคนสำคัญมากในเรื่อง เพราะว่ากันว่าคนนี้คือต้นแบบของ ชาลฟอสเตอร์เคน ที่เป็นตัวดำเนินเรื่องใน Citizen Kane เอาง่ายๆวิลเลียมเฮิร์สเป็นเจ้าพ่อสื่อ แล้ว มีอิทธิพลถึงขนาดที่ว่าสามารถใช้สื่อที่ตัวเองมีในมือทำลายคู่แข่งฝั่งตรงข้ามได้ จากฉากเลือกตั้ง ที่เป็นการแข่งขันระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันเฮิร์ตเป็นฝ่ายเดโมแครตแต่ด้วยนโยบายของเดโมแครตทำให้เขาสูญเสียผลประโยชน์ เขาก็เลยใช้สื่อในมือปลุกปั่นทำให้เชื่อว่าเฮ้ยเดโมแครตเนี่ยมันคือคอมมิวนิสต์นะ ต้องเลือกริพับลิกันสิ จนสุดท้ายอำนาจที่เขามีพลังที่เขามีทั้งหมดก็ทำให้ริพับลิกันชนะ นั่นก็เป็นหนึ่งใน แรงบันดาลใจที่ทำให้ Mank มาเขียนเรื่อง Citizen Kane อีกคนที่มีบทบาทสำคัญก็คือลุยส์ บีเมเยอร์เป็นเจ้าของค่าย MGM เจ้าของค่ายเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีหัวการค้า ถ้าดูในหนังจะมีหลาย ๆ ซีนที่ทำให้เห็นเขาคนคนนี้ไม่ได้สนใจอะไรเลย นอกจากให้ได้ประโยชน์มากที่สุดจากการฉวยโอกาส
How'd I do, Grant?
Great, Mr. Mayor.
และอีกคนหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือเออร์วิน ทาวเบิร์ก ที่เป็นผู้จัดการหนุ่มไฟแรงของค่าย MGM ผู้ที่ Mank เรียกว่าเป็นชายที่ทำให้คนสามารถเชื่อว่าคิงคองเนี่ยสูงเท่าตึก 10 ชั้น
I always go to the For what I believe in.
พอผ่านตัวละครพวกนี้ก็จะมีตัวละครสมทบตัวอื่นอย่าง แมเรียนเดวิสที่เป็นเหมือนบ้านเล็กของ วิลเลียมเฮิร์ต ที่จะเป็น หนึ่งในตัวดำเนินเรื่อง เป็นคนที่เข้าใจแมงและแมงก็จะเป็นคนเข้าใจเธอ ก็เหมือนจะเป็น มิตรภาพที่เกิดขึ้น อีกคนหนึ่งที่สำคัญซาร่าแมงโควิดภรรยาของแมงที่อยู่กับแมงตลอดเวลาถึงแม้ว่าตัวของแมงจะมีข้อเสียติดเหล้า ติดการพนันเป็นคนปากเสียจะมีซีนที่แมงบ่นกับซาร่าว่าโอ้อายุปูนนี้แล้วยังไม่มีความสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอัน ก็เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ แมง ทำเรื่อง Citizen Kane ไม่ยอมปล่อยบทให้ออร์สันเวลเป็น take credit คนเดียว
What? Why do you put up with me?
หนังเรื่องนี้ ตัวละครเยอะมาก David Fincher ไม่ได้อธิบายว่าคนนี้คือใครคนนี้ทำอะไร แต่จะมาเป็นซีนให้เห็นว่าคนนี้คือใครวะ เราก็เหมือนโดน David Fincher ปล่อยเกาะเพราะเขาไม่เล่าอะไรให้เราเลยเขาให้เราคิดเอาเองหาข้อมูลเอาเอง เพราะจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้มันไม่ที่จะเหมาะกับทุกคนเพราะว่าตอนที่เราดูตอนแรกอะเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยจนเราไปหาข้อมูลพวกนี้ออกมาอ๋อแล้วรู้ว่าเฮ้ยมันสนุกว่ะ เรื่องราวที่มันอยู่ข้างหลังหนังเนี่ยมันมีมากกว่านั้นแล้วพอย้อนกลับมาดูแบบเร็วๆกรอดูอีกรอบหนึ่งเอามาดูอ๋อ แต่ก็ถือว่าเป็นหนังที่ดีแต่ไม่ได้เหมาะสำหรับกับคนทุกคน David Fincher ไม่เคย compromise และไม่ได้รักทุกคน all the same แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเรา
I get Raymond to drive you to the station.
CINEMAN ด้วย
Goodbye.
สวัสดีครับ